ฮัลโหล สวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับในส่วนของการตั้งค่าการเริ่มนะครับเกม Dota นะครับสำหรับคนที่มีคอมพิวเตอร์ที่ ค่อนข้างที่จะเก่านะครับ มันมีการ setting นะครับง่ายๆเลยนะครับจากคลิปเก่านะครับ มันมีตัวนี้มันมีเพิ่มขึ้นมา เท่าที่ผมรู้นะครับก็คือ ตอนนี้มาตรงที่คลังครับคลิกคลัง2ครั้งมาหน้านี้ก่อนแล้วก็คลิกขวานะครับตรงที่ Dota 2 นะครับ แล้วก็ไปที่ส่วนคุณสมบัติ กำหนด ตัวเลือกการเริ่มนะครับ ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับคลิกเข้าไป ปั๊บ มันจะขึ้นหน้านี้ให้นะครับให้เรา อันแรกครับพิมพ์ไป ลบ safe mode อันนี้คือจะทำให้เกมเข้าได้ ลื่นขึ้นนะครับคำสั่งแรก อันที่สั่งที่2ก็คือ ลบแล้วครับ T P R E W A R M ลบ prewarm ครับลบ prewarm นี้จะ ทำให้แก้ปัญหาจอดำนะครับระหว่างเกม นะครับ ระหว่างคำสั่งต้องใส่ เว้นวรรค1เว้นวรรคนะครับ เว้นวรรค คำสั่งต่อไปคือลบนะครับ novid ก็คือจะไม่ให้เกิดวิดีโอตอนเริ่มเข้าเกมนะครับบางทีวิดีโอทำให้มันจะทำให้การกินทรัพยากรของคอมพิวเตอร์นั้น เยอะเกินไปนะครับทำให้คอมเรากระตุก นะฮะคือเปิดเกมมาก็กระตุกแล้วครับมันก็จะเป็นผลต่อเนื่องไปในการเล่นเกมนะครับ อันต่อไปคือลบ mapdota นะครับ ไอ้ลบ mapdota นี่จะทำให้map นะครับ map ที่เราเล่นมันจะโหลดตอนที่เราอยู่หน้าล็อบบี้เลยปกติเราเข้าไปในเกมนะครับมันจะโหลดตอนที่เราเข้าไปในเกมนะครับหลังจากที่ตัว draft ตัวเสร็จแต่ว่าถ้าใส่อันนี้เข้าไปปุ๊บมันจะโหลดตั้งแต่เราอยู่ล็อบบี้เลย นะครับจะโหลด map รอเราเลยเราจะเข้าไปใน map เร็วขึ้นนะครับ อันสุดท้ายนะครับสำหรับ บางคนนะครับก็จะมีขึ้นว่าเป็น แนะนำให้ใช้ DX นะครับ DirectX 11 นะครับ แต่ถ้าคอมเก่าหน่อยก็ใช้เป็น DirectX 9 ก็ได้ครับมัน ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าการ render ภาพก็จะช้ากว่าเดิมแล้วว่ามันจะไม่สวยเท่าไหร่แต่ก็พอเล่นได้นะครับสำหรับคอมที่ไม่แรงเท่าไหร่นะครับก็ใส่ลบ dx9 นะครับ แค่นี้นะครับ5คำสั่งนะครับ5คำสั่งนี้ก็จะทำให้การเล่นเกม Dota ของคุณนั้น ลื่นขึ้นนะครับลองไปใช้ดูกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็กดตกลงนะครับ ตกลงเสร็จปุ๊บก็ปิดเลย ปาบ เรียบร้อยนะครับ ลองใช้ดูได้ครับเป็นผลยังไงก็ลองมาคอมเมนต์ แลกเปลี่ยนกันดูนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ